ต่อมาที่ราศีพิจิกครับ พิจิกเนี่ยเขาเป็นราหูเขาเป็นเกษตรในเรือนพันธุหรือครอบครัวครับ มันเลยหมายถึงว่าคนที่เกิดพิจิกนะ จะมีเรื่องของความมั่นคงครับ ทั้ง ทั้งในเรื่องของครอบครัวก็ดี ในเรื่องของทรัพย์สินก็ดีครับ ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกได้นะฮะ เช่น อ่ะ ครอบครัวมีความอบอุ่นมากขึ้นก็ได้ หรือเรื่องของการสร้าง การก่อสร้าง การสร้างเรื่องของทรัพย์สินอะไรเงี้ยครับ เช่น อ่ะ มีบางคนก็อาจจะมีบ้าน อาจจะมีรถ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นทรัพย์สินของชาวพิจิกอะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะครับ อืม บางทีมันหมายถึงเรื่องของความสบายใจที่จะเกิดขึ้นกับการดำรงชีวิตเงี้ยก็ได้ครับ แล้วก็มันยังหมายถึงเรื่องของความมั่นคงด้วยนะ พอมั่นคงเนี่ย มันก็อาจจะอิงไปเรื่องการงานก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะมีการวางแผนชีวิตบางอย่างที่ เออ มันช่วยก่อร่างสร้างฐานให้เกิดความมั่นคงในเรื่องการดำรงชีวิตอะไรเงี้ยมากขึ้นก็ได้นะฮะ แต่ข้อควรระวังครับ คนพิจิกก็ด้วยความที่มันคือราหูอะเนาะ มันคือความผันผวนความแปรปรวน สำคัญคือระวัง <laughs> การที่คนในบ้านอาจจะมีความเหมือนแบบ เดี๋ยวก็อารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายอะไรเงี้ยฮะ มันอาจจะเกิดการเหมือนแบบทะเลาะกันได้ เกิดการมีปัญหากันได้ เพราะว่าเอออารมณ์ไม่ค่อยคงที่กันสักเท่าไหร่ ก็เป็นได้นะครับ แล้วก็บางทีมันหมายถึงเรื่องของเงินเงินทองทอง เรื่องของทรัพย์สินต่างๆ ของคนพิจิกครับ เช่น อ่ะ อาจจะต้องคอยหมุนเงิน หรือบางทีเนี่ยอาจจะต้องเอาตรงนู้นมาโปะ มาโปะตรงนี้อะไรเงี้ยครับ ที่มันเป็นทรัพย์สินของเรา อาจจะหมายถึงพวกหนี้บ้านหนี้รถอะไรเงี้ยก็ได้นะฮะ บางทีมันก็อาจจะมีความไม่ค่อยคงที่บางอย่างเกิดขึ้นบ้างนะครับ แต่ภาพรวมมันก็ยังมีอยู่ในความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์อยู่นะ อย่างที่บอกไปนะฮะ ในเรื่องของข้อแนะนำครับ เป็นไปได้ถ้าสามารถเก็บเงินนะฮะ สมมุติมีเงินก็เก็บเงินที่มันเป็นทรัพย์สินน่ะให้มากขึ้น อ่ะ อาจจะหมายถึงเอาไปลงทุนกับบ้าน เอาไปลงทุนกับรถ หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นทรัพย์สินที่มันมีความมั่นคงสูง อาจจะไปหุ้นก็ได้ อาจจะไป อ่ะ เอ่อ กองทุนอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะฮะ ราหูเนี่ยมันคือความเปลี่ยนแปลง อาจจะลองรีโนเวทบ้าน ลองจัดมุมบ้านใหม่ ลองแต่งบ้านใหม่ เพื่อให้ เออ มันเกิดความใหม่ เกิดความแตกต่างมากขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของตัวบ้าน อาจจะช่วยให้ เออ บ้านบรรยากาศมันดีขึ้นก็ได้ ลดทอนในเรื่องของความอารมณ์เปลี่ยนแปลง อารมณ์แปรปรวนของคนภายในบ้านลงอะไรเงี้ยครับ นะฮะ ก็ลองเอาคำแนะนำต่างๆนะฮะ ไปปรับใช้ดู แต่สำคัญที่สุดครับ คือคนเราครับ มันเวลาดูดวงเนี่ย ผมอยากให้ดูดวงด้วย อ่ะ สติปัญญาและการพัฒนาตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเน้นเหตุที่การกระทำแล้วก็มีสติอย่างสม่ำเสมอครับ